มันผูกกันมันบอกอยู่น้องหนังเลย
ไม่รู้อยู่พี่ต่ายไปไหน
อืม
เนี่ยเรื่องอันเนี้ย เรื่องเรื่องรถที่จะไปเอาอ่ะวันที่สิบเก้าจะถึงนี้
เรื่อง อืม
เดี๋ยวคุย โอเค
อืมไม่เห็นถิ่น
มันจะมาหาเราตอนตอนไหนนี่ไม่เห็นมาหาเลย มาหาเปล่า
ไม่ไม่ใช่เลย เดี๋ยวเรามาเว้ากันว่าจังได ว่าเงินมันปล่อยเงินกู้อยู่
เดี๋ยววันนี้มาเลยการแสดงมันก็ไม่ต้องติ้วตึมอะไรมากเลย
อืม
เอาแบบพี่
แล้วนี่นี่จะมากินข้าวอะไรไม่ใช่เหรอ
พี่ต่ายแกไปเอาอะไรไม่รู้ บอกแกว่ามานั่งคุย
อืม อร่อย อร่อยไหม
อะไร
อะไร
จะถ่ายให้ป๋ามันดู
ไม่เอา เขาไม่มาลำบากกับเราแล้วเนาะ อืม
จะได้ดีแล้วนี่
อืม
ผูกกันในคนที่ผมหายด้วยเลย
เหรอ
หลงเพลงที่ไรนี่
อืมบอกว่า
สาวเลยมอกรี๊ดเปี้ยว
อืม
บอคู่เลย
เนาะ เออคือกล้องเนี่ย
แล้วผม เราไม่มี
อืม
ไม่มี
ใคร ชื่ออะไรนะแรม
ไป
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
รอน
รอนอ๋อรอน
ใครด่าวะ ด่าเว้ยด่าวะวะ
งอ
เอายิ้มหน่อยครับหันซ้ายหน่อยครับผม
มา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 อัดพี่หลอกกันเลย
พี่หลอกพี่หลอก
อัดเบื้องหลังเลย
เอามา
เอามามา
พี่ตายละ
ตอนนี้กำลังกินข้าวกันนะครับผม
เอาเปิดรายการหน่อย
แต่มือกลองไม่ชอบกินข้าวครับมือกลองชอบกินตีน
มึงมานั่ง
เออเมื่อวานมีคนพูดว่าทำไมพี่เอพูดอยู่คนเดียวไม่ให้คนพูดบ้างอ่ะพี่เปิดรายการ
โอ้ย ผมก็พูดทั้งวันเลยคนเดียวเลย
เอาไปเปิดรายการหน่อย
พี่เห็นเลย
ตอน
หิวแตงว่ะ
ตอนนี้เราทำงานตอนนี้เวลา
หิวแตงว่ะ
สามทุ่มยี่สิบสามนาทีนะฮะ
ดีครับลอซี่ครับลอซี่รายการลอซี่
อ่า
รอสี่หรือรอสี่
ลอซี่ลอซี่ ลอซี่ลอซี่นะแต่มันออกเสียงยาวนิดนึงลอซี่ ลอซี่
มาทำกินข้าว
พี่ลงเดียวกันเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวอัดไม่ไม่แต่หนังออกก่อนแล้วมันจะมีเบื้องหลังตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนนี้วันที่สิบแปดป่ะตีวันนี้
ใช่พี่วันที่สิบแปด
สิบแปดเมื่อกี้กี่ทุ่มนะ
อ่าสามทุ่มยี่สิบสามครับ
สามทุ่มยี่สิบสามนาทีครับวันนี้เรายังงาน
เฮ้ยรู้ป่ะ
วันนี้เรายังทำงานชิ้นเดียวของเราคือการทำเพลงนะครับเพราะว่า
ยังไม่เสร็จ
ผมพูดอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล
สองวันแล้ว
เขาเป็นผมทำไมผมคนเหมือนเขา
วันนี้เราทำงานสอง งานชิ้นนี้สองวันแล้วแล้วไอ้ตีไอ้ตีนอนทั้งวันเลยวันนี้ผมจะไม่เลียวตีแล้ววันนี้ยังไม่ได้งานของวันนี้เลยวันนี้ ส่วนเพลงเราคืบหน้ามาเยอะถึงไหนแล้วเอาอัปเดตหน่อยอ้ำเพลงตะเกียงบนจุดไฟถึงไหนแล้ว
ดนตรีเสร็จแล้วครับผม
เนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ
โอเค ดีวันนี้มี
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เสร็จนะ
อันนี้มือคีย์บอร์ดรูปหล่อนะครับน้องเอ็นมาสวัสดีครับนี่มาช่วยเรานะครับรูปหล่อรูปหล่อ
มือกลองครับผม
อ่าแล้วก็มีมือกลองมาช่วยนะครับน้อง
ไม่มึงก็มากินข้าววันนี้
น้องรอนน้องรอน
เฮ้ยน้องร่อนมาตั้งกองเฉย
น้องรอนน้องรอนบังรอนมาช่วยนะครับ
บังรอน
แต่
เอ้ยไม่ต้องเรียกบังรอน
พอทำเพลงเสร็จเราก็ เจอเพชรเม็ดงามเม็ดใหม่นะครับมีคนร้องเพลงให้เราฟังโอ้ร้องดีด้วยนะครับ ไม่แน่ข้างหน้าอนาคตเขาอาจจะเป็นนักร้องหอมๆก็ได้ใครไม่รู้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ หมายถึงคนอื่น
ไม่ทางเขานี่ละเออครับ
หยอกหยอก
สนุกสนานสนุกสนาน ตั้งแต่ทำงานมารู้สึกว่าวันนี้เราได้กินดีมาก ปกติทำงานเราไม่ค่อยได้กินนะครับ ทำงานเสร็จนอนอย่างเดียว ตื่นมาทำงาน ทำนั่งกินข้าวดิ
ครับพี่เอาไปแล้วผมอิ่มเลย
นี่ข้าวกัน เอากินตอนไหนวะ
อิ่มอกอิ่มใจ
อื
มันบอกต้องดูดต้องดูดเนื้อก่อนเอาในรายการหนึ่ง
ม แล้วก็ พอดี แม่น้องอ้ำนะครับเขาคณะแฟนคลับมาจากต่างประเทศ เฟซมาบอกว่าตามสบายนะคะยังไงเสร็จแล้วพักผ่อนแล้วค่อยกลับ
ครับแล้วพรุ่งนี้ก็จ่ายเงินด้วย
ได้
หาย
ค่าน้ำค่าไฟค่านอนค่าอาหาร ได้ครับยังไงเดี๋ยวพี่เป้ดังแล้วมาจ่ายนะ รอเลยเลย
เอ้ยกลับบ้านแล้ว
เอาเอากินก่อนกินก่อน ก็ขอบคุณคุณแม่คุณยายนะครับดูแลเราดีมากเนาะ น้องอ้ำนะครับ เดี๋ยวคิดว่าวันนี้เราคงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราอาจจะไปโคราชนะครับเพราะเราต้องไปรีบตัด teaser เราต้องทำเอกสาร เราต้องรีบเข้าคุยกับลูกค้าหลายๆเจ้าเลยนะครับ
เพลงมันเนี่ยเซ็ตแน่พี่
อ่าเสร็จแน่ ถ้าเพลงนี้เสร็จเดี๋ยวผม
ถ้า
ถ้า
ถ้าผมไม่รับนะ
อ้าวไม่ได้สิเดี๋ยวนี้ต้องอัดกาแฟ
โอ้ย
แล้วถ้าเพลงวันนี้เสร็จนะครับเราอาจจะมีอะไรสนุกสนานกันเราจะไปอัดรายการผีต่อกลางคืนดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวหาประชานี่ดีกว่า
อืม
อ่าเดี๋ยวจัด
อ่า
จะไม่ไปดู
ให้ครับ ไม่ได้ผมก็ต้องไป
ไม่ได้จะไปอยู่กับใคร
อ่า
อ่า
ถ้าอยู่นี่ผีหลอกนะ
อ่า
เดี๋ยว อยู่กับน้อง
ไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนครับวันนี้เราจะเล่นอะไรกันดึกๆถ้าเสร็จเร็ว
พี่ผมมีที่หนึ่งเด็ดๆพี่
นะ
บอกเลยหลอนสุด
ถูกไหมโอเค
อย่าบอกแต่คอสะพาน
เอาไปกันลา
แต่ เอาเอ็น
เพราะ
เอ็นเอ็นบอกหน่อยเพลงเป็นไงบ้างพอฟังแล้วมันพอไปได้ไหมเอาแบบจริงๆเลยนะเอาแบบจริงๆ
ไม่ได้เอาผักมาด้วย
อ่าถ้าเกิด
นะ
ถ้าเกิดคนอื่นร้องอ่ะธรรมดานะเกิดผมร้องอ่ะโห
โอ้
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้อง
หลาย จากนะเขาอัดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็น master เลย
อืม ลืมบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำจริงๆครับจะปล่อยเวอร์ชันที่เอ็นออก
อืม
เป็นเวอร์ชันเอ็มเป็นเป็น cover เลย
ของไทยบ้านสู้ไม่ได้
รู้รู้
เออ
รู้รู้เฉยเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่าย เอ็ม วี ด้วย ถ่ายมันนี่แหละแบบเพี้ยนๆนี่แหละ
ชิบหายแล้ว น้ำอยู่ไหนวะ
เอาเงินมาเห็นพี่จ่ายไหม
น้ำอ้ำ
ต้องเจอไม่แบบนี้ค่ะ
น้ำมีน้ำไหมครับตอนนี้
ยังไม่อยู่แค่นั่งเล่นอยู่ไม่เปิด
เดี๋ยวกินข้าวดิ
เออพี่จ่ายพี่จ่าย
อืม
เปิด
เดินขึ้น
ยังไงเสียงดัง
ให้เตือนแล้วไม่ฟังให้
เอาร้อนขุดในกล่องมันก็ได้
อืมงั้น บอกเนี่ย
โอ้หิวอยู่
หิวอยู่
พี่พี่เอ๋พี่ตังไปหาอยู่ ไม่รู้มันพี่เท่าไหร่
ตอนนี้เหรอมีอยู่สามพัน
อีกเจ็ดวันกูจ่ายค่าห้อง
ค่าบ้านไม่รู้เดือนนี้ห้าหมื่นมือไหน
ใหญ่เข้าสิ้นเดือน ตายดับ
พี่ พี่เอาขวดน้ำสีมาตั้งอยู่เลยนะครับ
พากินเด้อพากิน ถึงที่ผมเลยเด้
อะไรครับ
พากินถึงที่ว่าแล้ว พอแก๊สมันนี่นั่งไม่ได้เลยเด้
อยู่ยังครับ
พี่เป้ไปร้องนอกพี่เป้ไป แกชอบทำอะไรแปลกๆพี่ คาคอแล้วถึงตอนจบตอนเนี้ย
เปลี่ยนขวดได้ทีเลย
อืม
มือมองฟ้า
พี่เป้ขอขวดได้ทีเลย ขวดที่มีน้ำนะครับเปล่าๆเอา
เอาครบเลยไหม
เพลงที่สามทำเป็นไอ้อ้ำดีกว่า เพลงอะไรจะบีดกัญชามานั่งมันอ่ะ
ต่อไปพี่
เดี๋ยวเอา เอาใครมาเล่นเดี๋ยวไอพีไหม เพลงกับเสาเทียนไหม
ได้หมดก็ได้อยู่นะมันยังไม่ติดเมีย
ไอจูนไอจูน
เออ ไม่แต่แต่บทบาทมันไม่มันไม่เด็ดไง
คือไหม
ตายเลย
อืมตูนมันใช่ไหม
เพลงมันจะทำให้เพลง drop
อืมตอนนี้ตูนยังดูไม่ออกเลยคืออะไร
อืม
ไปหาใช้
งั้นไป
เขาต้องไปไข่พีอ่ะไอจูนอ่ะมันเจอเหมือนปุ๊
ผมหอจะล้างแล้ว
ไอ้ทีมดีกว่า
รถวันที่ยี่สิบวันที่สิบแปด
อ๋อ
ส่งให้ทีมดีกว่าไหม
เป็นบอยแบนด์
มันมันยังไง
เป็นบอยแบนด์เนี่ยไม่ใช่เขื่อนไง
ไอ้ ทำ
นะ
เป็นบอยแบนด์วงกันไง
มันมีตังค์เกิด
ไม่แต่มันมันเป็นบ้านทุ่งไง
ตายได้คนเดียว แต่ชี้ช่อง
อ่ะ
เขาขึ้นสะพานหลังเย็นชัด โอ้ไม่ได้ มาตรงนี้ไม่ได้
แต่เพลงของอ้ำไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนะ
ก็รู้อยู่พี่
เพลงสตริงนะ
อร่อยเนาะ
มันได้
ไม่เดี๋ยวมันค่อยมาเลือกเลยว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนกันแล้วก็ทำ ขยายตัวละครนั้นออกมาหน่อยเพื่อให้เพลงดันเพลงอ้ำหน่อย
เพลงอะไรพี่
หืม
เพลงที่อ่านอัพนะ ไม่เพลงของอ่ำ
เพลงมัน มาขายเพลงพี่มาก่อน พี่ซื้อเดียวเพลง แต่ต้องไปแก้เนื้อหน่อยนึง
แล้วเรา เปิดคอม
มันทำกับข้าวอร่อย
ที่ที่ว่าเบิร์ด
มันทำกับข้าวอร่อยมาก
ใครแต่ง ดูได้เลย อืม
พี่คอย
ไม่มีที่ช่วยพี่เหรอ
เบ๊ะ
ให้ป่ามันนินทาเพจว่า
พี่ว่า
เนี่ยเบ๊ะ
ติดหมูน้อยก็ไม่มาจ่ายให้ทีเนี่ยโดนเลย
ห้องนี้มีชีวิตชีวาสุดเลยสองวัน
รู้จักเรียบเลย
ผมต้องมีตังค์ไปผมเหงา
บ้านน้องก็อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
น้อง
บ้านน้องมะนาวอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้ไปไอ้ไปฉีดยาไอ้ครับ
อยู่ไม่ใช่ไกลไกล
นะ
ไอ้ไปฉีดยาไอ้ครับ
ประมาณกี่โล
อ๋อแต่อยู่ใกล้กันรู้จักกัน
มีคนในตำบลคนใน
ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาทำไม
ฮะ
ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาทำไม
อ้าว